สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆเกม Line Rangers ทุกคนนะครับ ก็คลิปนี้จะมาเติมแพ็กเกจนะครับ สุดคุ้มนะครับที่เพื่อนๆเชียร์กันเมื่อคืนนะครับ ก็เดี๋ยวเติมแล้วจะเปิดให้ดูนะครับว่าได้ได้อะไรนะครับ ก็คือแพ็กเกจต้อนรับการกลับมานะครับ อันนี้ผมเติมด้วยวิธีการผูกการซื้อกับโทรศัพท์ ที่เป็นเบอร์โทรศัพท์ผมนะครับ ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ มันก็จะมาเก็บเงินรายเดือนของเบอร์มือถือผมนะครับสำหรับน้องๆที่ดูอยู่ก็ไม่ได้แนะนำให้เติมนะครับ อันนี้ผมจะเติมให้ดูเฉยๆนะครับ เติมเสร็จแล้วเราจะไม่ได้ของรางวัลเลยนะ เติมเสร็จแล้วเราจะต้องทำภารกิจตามที่มันบอกนะครับ อย่างใช้ขนนกให้ได้หนึ่งชิ้น เคลียร์ห้าครั้ง ทำภารกิจรายวัน เล่น พี วี พี ผสม Ranger นะครับ ถึงจะได้ของรางวัลนะครับ ตาม สิ่งที่มันระบุต่างๆนะครับ เอาที่ง่ายที่สุดเลยนะครับ เดี๋ยวจะเล่นใช้ขนนกนะครับ แล้วก็จะผสม Ranger นะครับ ให้ดูเอาแบบง่ายๆ แล้วก็อ๋ออีกอันนึงก็คือเคลียร์ภารกิจรายวันนะครับ ก็คือง่ายนะครับ เล่นขนนกก็เลือกด่านไหนก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็เลือกด่านสักสี่ร้อยนิดๆก็ได้นะครับ มันผ่านได้อยู่แล้วนะครับ ขอให้ไม่ไปเลือกด่าน hard นะครับ ไอ้ด่าน hard นี่ก็ ห้าสิบ ห้าสิบ นะ ว่าจะเล่นผ่านหรือเปล่านะครับ น้องๆหลายๆคนบอกว่ามันคุ้มนะครับ แพ็กเกจต้อนรับการกลับมานะครับ เชียร์ขนาดนี้คือด้วยการกลับมาของผมครั้งนี้นะครับ ก็มีน้องๆให้กำลังใจเยอะมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวทำตามคำแนะนำของน้องๆนั่นแหละนะครับ บอกไงทำอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าไม่ใช่บอกให้ไปตืดๆๆก็จะทำตามนะครับ เอาแนะนำในเรื่องเกมเท่านั้นนะครับ อ่ะโอเคเล่นเสร็จแล้วนะครับ เล่นเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็กลับไปรับรางวัลได้เลยนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับคนที่กลับมาเล่นใหม่แล้วกัน แล้วก็ไม่รู้ว่าทำยังไงนะครับ อันนี้ก็ดูไว้เป็นตัวอย่างแล้วกันเนาะ ส่วนใครที่เล่นเก่าแล้วก็อย่าเพิ่งเบื่อนะนะครับ เดี๋ยว มาลุ้นกันแน่นอนนะครับ ในคลิปนี้แหละนะครับ ได้ลุ้นแน่นอนว่าจะได้เกียร์อะไร จะได้ตัวอะไรนะครับ เข้ามาอยู่ในทีม Konggang Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ได้ละนะครับ เดี๋ยวอันต่อไปก็จะมี รวมร่าง Ranger นะครับ แล้วก็เคลียร์ภารกิจรายวันนะครับ ก็ทำกันดูรวมร่าง Ranger ก็แค่ Ranger มา รวมร่างกันแค่นั้น ภารกิจรายวันก็ทำอะไรก็ได้นะครับ ที่มันเป็นภารกิจรายวันนั่นแหละ มีอะไรบ้างก็จะไม่ได้เหมือนกัน <laughs> เออ มันมีอ่านตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ภารกิจรายวันมันมีอ่านตรงไหน เอออันนี้มันภารกิจอะไร ภารกิจ comeback หรอ เออ ภารกิจรายวันผมลืมว่าอ่านตรงไหน ผมก็จำได้อยู่ มีรวมเกียร์ มีรวมร่าง มีผ่านด่านธรรมดา ผ่านด่าน stage อะไรพวกนี้เนาะ คุ้นๆอยู่แต่ไม่รู้ว่าภารกิจรายวันต้องไปอ่านตรงไหน แค่คุ้นๆนะครับ นี่เหรอ เหรียญ อี เอ็กซ์ พี วันอังคาร อ๋อ วันอังคาร วันอังคารต้องมาเล่น อี เอ็กซ์ พี สองเท่า ใช่ไหม ผสมอุปกรณ์ สุดสัปดาห์ได้ buff ทั้งหมด อ๋อ สุดสัปดาห์ ก็คือเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม เอ๊ะ ผมงงว่าภารกิจรายวันอยู่ตรงไหน <laughs> กลับมาดูสิ ก็ไม่มี อ่ะ ไม่เป็นไร เอารวมร่าง Ranger ก่อนแล้วกัน คิดว่ารวมร่าง Ranger นั่นแหละนะครับ ก็คือภารกิจรายวันนะครับ คือถ้ารวมร่าง Ranger ก็น่าจะได้สองภารกิจนะครับ ได้ทั้งตู้กาชา แล้วก็ได้ทั้ง เอ่อ เปิดกาชาอุปกรณ์มั้ง โอเคนะครับ เดี๋ยวหา Ranger มารวมร่างก่อน พวก Ranger ตัวซ้ำๆกันนั่นแหละนะครับ จะเอาตัวอะไรรวมอะไรก็ได้นะ ขอให้มีการกิน Ranger เข้าไปนะครับ แต่ก่อนผมอาศัยผมใช้เป็นวิธีกิน Ranger ใช่ไหม ไม่มั่นใจ เอ่อ เอาตัวอะไรดี พวก Ranger จุติ อะไรพวกนี้ก็ ก็เอามารวมได้นะ แล้วนี่ไงมีบอสหลายตัว โอ้ยแจ๋วเลยเนี่ย พอดีเลย Center Boss นะครับ นี่ครับ อันนี้แหละที่เรียกว่า เอ่อ รวมร่าง Ranger ไม่ฟิลเตอร์เลยกัน มันนอกมากเลย ที่จริงฟิลเตอร์ได้นะ <laughs> โอเค เสร็จแล้วนะครับ แค่นี้เสร็จแล้วนะครับ ถ้ารวมร่างเสร็จแล้วนะครับ เราก็กลับไป เอ่อ หน้า หน้า หน้าจอที่เป็นหน้าจอร้านค้านะครับ แล้วก็ไปกดรับรางวัลได้เลยนะครับ ไปแล้วนะครับ คราวนี้เราจะลุ้นแล้วนะ ว่าเราจะได้อุปกรณ์ชนิดไหนนะครับ อ๋อยะ โอ้ กางเกงชั้นเยี่ยมริโอนาร์ดนะครับ โอ้ย มันการันตีเกียร์เจ็ดดาวแน่นอน ยังไงก็ต้องได้เกียร์เจ็ดดาวอยู่แล้ว โอ้โห เป็นเกียร์สายว่องไว จริงๆ ตัวว่องไวผมไม่ค่อยมีเลยนะ อยากได้สายพลังมากกว่านะครับ เอาละ นี่คือสำคัญละ สำคัญแล้วนะครับ ตู้กาชานะครับ ตู้กาชา ตู้กาชา มาลุ้นกัน เฮ้ย เฮ้ย อาม่า เฮ้ย พอได้อยู่นะ ถึงไม่ใช่อลิส แต่อาม่านี่ผม ผมโอเคอยู่นะเนี่ย เออ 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 โอเคอยู่นะเนี่ย สองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ได้เกียร์เจ็ดดาวมาหนึ่งชิ้น ได้อาม่ามาหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีรูบี้ติดไม้ติดมือมาด้วยนิดหน่อยนะครับ ไอ้ย่า ได้อาม่ามาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไป อ่า รวมร่างก่อน อ๋อ พวก Ranger ที่เป็นธาตุแสงธาตุมืดเนี่ย มันไม่มีร่าง ultra นี่ว่า มันมีแต่ร่าง hyper โอ้โห แย่เลย แย่เลย ไม่มีร่าง ultra ต้องแปลงร่างเป็น hyper เท่านั้น เดี๋ยวนะ การแปลงร่างเป็น hyper เหรอ เดี๋ยว โอ้ ตัวนี้อาม่าน่าจะแทน แทนมายะ แทนมายะแหละ เพราะว่า skill คล้ายๆกัน เคยอ่านอยู่ คุ้นๆ ว่าอาม่าเนี่ยมันมีเรื่องของการหลบ แบบ buff หลบ skill น่าจะมี buff หลบ skill นะอาม่า ใช่ไหม โอ้ แปลงร่างยากอยู่นะ ใช้ ใช้แบบว่าตัวจุติเยอะมากเลยนะครับ สำหรับอาม่านะครับ แม่มีดวงเฉยเลย ไม่เห็นเชื่อเลยนะครับเนี่ย โอเคนะครับ ก็ เอ่อ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณน้องๆที่แนะนำมาอย่างดีเลยนะครับ ได้เปิดออกมาได้อาม่านี่ก็ถือว่าน่าจะเป็นตัวที่จะเอามาใช้งานได้ต่อไปนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ คลิปนี้นะครับ ขอสักหนึ่งร้อยไลค์แล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเติมไม่ใช่ ทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ